สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับดอนคิงคนหลังเขากับวิถีชุมชนคนหลังเขานะครับ วันนี้ครับผมจะพาพี่น้อง FC นะครับ ไปผจญภัยนะครับ ระทึกครับไปเอาผึ้งป่า อยู่ในที่ ทำเลอยู่ในที่ป่าชุมชน ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับ อยู่ติดกับท้ายป่านะฮะ คนบ้านป่านะครับที่ไปเอาผึ้งนะครับว่า สุ่มเสี่ยงอันตรายขนาดไหนนะครับ ผมก็ได้เข้าไปนั่งดูสถานการณ์จริงนะครับ ในระหว่างที่น้องเขากำลังเอา หัวผึ้งนะครับ ก็สุดระทึกมากนะครับ เดี๋ยวไปชมด้วยกันนะครับ
ได้ช็อตเด็ดตามตรงนี้เลย
ลอยลงลอยลงเว้ย ลอยลง สงสัยเมื่อคืนนี่เมื่อคืนมานี่ได้นี่ อู้อย่างชันเลยดู โอ้โห ลอยรถถังได้นี่ สงสัยกินอยู่วัดป่าเมื่อคืนนี่เนาะ
รอยที่ว่าไปเบียด
เบียดไอ้ซุ้มประตูวัดป่าล่มเลย ไป
ลืมเกี่ยวน้ำเลย
นี่หัวมันอ่ะ ฮะ
หัวใหญ่
ภารกิจเอาผึ้งหลวงครับ กันเนาะ
เราไปอยู่ป่าวิคา
เราต้องไปอยู่ทางนู้น หวานอยู่ หวานอยู่ป่า เนี่ย
ตูดมันไม่มี
มีหมวกอยู่แต่ว่า ต้องติดควนนำครับ ก็นี่แหละฮะ ปอก ต้นฟองอะไรเรา ใช้ใหม่มาปลูก ให้มันเป็นควน มีหมวกกันอยู่ผมมีหมวกอยู่สองอัน บ่ต่อถ้ามีควน เส้นหน่อย
บ่กล้าแล้ว <laughs> บ่กล้านั่งด้วยแล้ว ยานแล้ว
มีหมวกนี่ใส่ แล้วก็จุดควนถ้าอยากใส่ก็ใส่
บ่กล้าถ่ายดอก
เป็นหยังโดอะไร
บ่
ส่วนมากถ้ามันจะตอดมันจะตอดช่วงคอเราขึ้นไป ถ้าใส่หมวกตอดบ่ได้
เห็นบ่
เราหน่อยน้ำที่จะตอดมือตอดขาหน่อย
เห็นบ่
แต่ว่าต้องมีควน
เอาไหมคือนั่งอยู่นี่ไหม
ไม่กินให้กินได้อยู่ตรงนั้น
<laughs> มา ได้ก็ได้
กองไว้แล้วก็บ่ ไฟมันลามเอาใบไม้ปกอะอย่าให้ไฟมันลุกเลยถ้ามันลุกเลยมันบ่ค่อยเป็นควัน
อยู่จะทำ
นึกว่าสูง
หมวกมาใส่คือ นี่ว่ะ
เอากิ่งเขียว
ปิวแล้วบุยหมวกอะ
นี่แหละเราจะไปยืนอยู่ต้นนี้ มันจะบินออกไปหานะ
ถ้ามันถูกควันปั๊บมัน
มันจะขึ้นสูงเนาะมันไม่ออกข้าง
บินอ้อมเลยแหละ บินกว้างอยู่แต่ว่าคนเห็นคนอยู่ข้างนอกไกลๆก็บินเข้าหาแหละ
เดินไปรออยู่ฝั่งรถ
นี่แหละนั่งอยู่ในควันนี่
นั่งน้ำควันก็ได้แต่ว่าถ้าว่ามันนี่ก็นั่งก้ม ปิดหน้าไว้อะ
กูมันจะลงมาหานี่แหละ
<laughs> คือ ลองดู
ปิดอีกเพราะว่าไฟมันลุกเลย
บ่เอาให้ควันอย่างคักเลยบ่
ไม่ไฟมันลุกควัน
เอาผ่าหน้าไว้ก่อนเอา ผ่าหน้าคุมเอา ถอดหมวกออกคุม
มันจะอันนี้แค่หน้าและช่วงคอขึ้นมาแค่นี้แหละตรงอื่นมันบ่ค่อยอันนี้เลย
ผ่าคุมขึ้นหน้าคุมเนี่ย เอาใบไม้ไว้อีกที่ คอยลุ้นครับ ครั้งแรกเลยครับ เพิ่งเคยมาเอาครั้งแรกเลยครับ
ไฟบ่ดับเลยวะ
ลมแรงเด้ ลุ้นครับลุ้นครับ
ก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผม ก็รังค่อนข้างแก่นะครับ นี่ครับผม ก็ มีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำหัวน้ำไม่ใหญ่นะครับ ใส่ถุงมาด้วย ก็ปากใหญ่เกินไปครับใส่ถุงยากครับผม ก็เหลือหัวน้ำหวานครับ นี่ครับหัวน้ำครับ ครับ เจอกันด้านล่างครับผม
โอ้โหน่ากลัวมากนะครับต้องอาศัยความใจกล้านะครับ
กวนปะครับ
บัว
นี่มันบินวนอยู่
บินวนอยู่
ระวังแต่ไฟมันลามเนี่ย
บัวลามดอก ฟิวมาสามฟิว
นี่ว่าบ่มีน้ำผมมีน้ำ หัวใหญ่ บ่ใหญ่หรอกแต่ว่าหัวมันแบนๆยาวๆมันเป็นรังมันใหญ่ มีเกสรนำบ่ด้วย
เนาะ
มีแต่น้ำเลยปิดตาอย่างงาม
นี่แม่ออกมาอีกแล้ว
มันเป็นหยังครับ
เหมาะอีกครั้งหนึ่ง ถึง ถึงอยู่เลยเนาะ ถึงว่าถึงไหม
ถึงครับ
เนาะประมาณนั้นเลย
ครับผมผลงานครับ รังที่หนึ่งครับผม นี่ครับน้ำครับผม แล้วก็ไม่มีน้ำครับก็ประมาณโลนึงครับผม
ประมาณ1 โล
ตาสวยๆนะครับ เราไปดูรังที่สองกันครับผม
นี่เจอรังที่สองนะครับ
ไปต่อไป
คิวฟันกี่นิ้วครับ
นี่ ไหน
ไงถือว่าขึ้นมาครึ่งเลย
บอกว่าใหญ่ยังวะ
ยุ่งใต้โคตรหน่อยเลย
น้ำหมกใหญ่เนาะเท่า
ใหญ่โคตรใหญ่
บานประตูรถพุ่นแล้วเนาะเท่ากระจกรถพุ่นแล้ว รังใหญ่นะ
ใหญ่เรือใหญ่แบบขึ้นไป
น่าบอกเราว่ามันใหญ่มองไปเป็นนี่สัมประตูรถเลยเนาะมึงว่าไหมล่ะ
ตอนแรกมองไปไกลเลยน้อยเพราะมันอาจจะเป็นมุมมองขึ้นไปไปดูในคนขึ้นไปเสีย
รู้ว่าสัมประตูรถที่น่าว่าไหมล่ะ
เหมือนถึงที่อยู่กับหน้าผา ดู วัดออกโคตรใหญ่
นี่อย่างใหญ่เลยเฮ้ย แม่มันร่วงลงหมดเลยวะเนาะ
ไม่เยอะนะ
เยอะแล้วมันยังว่ายามมันจะใส่ลงมาหมดไหม
ดู
หัวน้ำหวาน
หัวลงแล้ว
น้ำค่อนข้างเยอะครับผม ดุครับรังนี้ดุครับผม หนามเยอะครับ ค่อนข้างเอายากนิดนึงครับผม
เป็นไง
น้ำบ่มี
<laughs>
ดูอยู่ในห้างนี่
บ่
เจอตอนขึ้นมั้ง ลุงลัง ได้ถุงหน่อยได้ปาด ชิ้นหน่อยตีลงมา
มันนี้มีแต่ลูกมันเด้เนาะ
ครับ ผู้หญิงแต่มาเอาแบบช่วงมันมาอยู่ได้20 วันถึง22 วันอย่างงาม
อืม
คือแบบขาวจั๊วะเป็นแผ่นเลย
อืม
อันนั้นคือพอดีเลย20 วัน 20 วันหน่อยๆ เดี๋ยวมันจะแบบเต็มรังเลยอะลูกอยู่เต็มเลยอันนี้มันคือมันถอดไปแล้ว เฮ้ยพยายามเลย ช่วงเดือน 3 เดือน 4ไปฮอดเดือน 5เจอหลายๆรังเลยทีนี้ ก็แถวบ้านเราน้ำบ่ค่อยดีเลย เหมือนอยู่อื่น
เรื่องที่สาม
ลอยอยู่
เอามานานยังจักปีแล้ว
เพิ่งมาเอาปีที่แล้ว เพิ่งมาหาปีที่แล้ว
ได้ไม่ไปทางเลย
เอา หลังขาวครับผมหลังสวยๆนะครับ ค่อนข้างขึ้นยากเลยครับผม ก็หลังนี้ขาวๆสวยๆนะครับ จูมเขาวะ
รังอย่างงามเลยเว้ย
เอาถุงใดมา ถุงหน่อย
สามรัง
ตายเพราะอีกครั้งหนึ่ง
เต็มเต็ม
ติดแฮชแท็กคนหลังเขาลง YouTube
สำหรับช้างพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีกนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ หากินอยู่ในระหว่างบ้านหนองบอนนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปแถวบ้านป่าไม้นะครับ แล้วก็มาบ้านคลองโป่ง วนเวียนอยู่แถวนี้อยู่นะครับ ก็ยังหากินใช้ชีวิตที่ เข้าไปในพื้นที่ของชุมชนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูแล้งครับ ก็ไม่สามารถที่จะมีอาหารให้กินได้อย่างเพียงพอนะครับ อย่างพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีกก็ต้อง อยู่ให้ติดน้ำนะครับ จะห่างน้ำไม่ได้นะครับพ่อใหญ่ก็เลยจำเป็นต้องออกหากินในพื้นที่ใกล้ชิดกับชุมชนบ่อยครั้งนะครับ ก็ขอความเมตตาเห็นใจกับช้างพ่อใหญ่เจ้าสีดอฉีกด้วยนะครับ ก็เข้าใจว่า สุ่มเสี่ยงแล้วก็เสียหายนะครับ เขาก็ออกมาอย่างนี้แหละครับ ไม่วันไหนวันหนึ่งเขาก็ออกมาไม่พื้นที่ตรงนั้นก็ตรงนี้อยู่อย่างนั้นแหละครับ ทุกปีทุกปีที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้วนเวียนเสียหายสูญเสียกันไปนะครับ ผมก็ ให้ผลักดันช้างนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงนะครับ ค่อยๆผลักดันอย่างเช่น เจ้าพ่อใหญ่สีดอฉีกนะครับ ใช้เสียงข่มขู่เสียงดังเข้าไว้ครับ เขาก็จะไปเองนะครับ ก็ฝาก พี่น้องนะครับ ในชุมชนตำบลลำรองของเรานะครับ ช่วยกันนะครับสอดส่องดูแลภัยอันตรายที่จะเกิดจากพี่น้องชุมชนได้นะครับ ซึ่งมีช้างป่าสัตว์ป่า หลายๆชนิดนะครับ ที่ออกมา หากินในพื้นที่ของชุมชนนะครับ อาจจะสุ่มเสี่ยงต่ออันตรายกับพี่น้อง ของชุมชนหมู่บ้านของเราเองนะครับ ในตำบลลำลองของเราเองนะครับ ผมก็เป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากพี่น้องชุมชนในตำบลของเราครับ ดูแลตัวเองดีๆนะครับ ระมัดระวังนะครับ การออกไปเก็บของป่าช่วงนี้นะครับ ฝนก็เริ่มจะตกแล้วก็จะมีผักหวานนะครับ แล้วก็ดอกกระเจียวกำลังจะขึ้นงอกแล้วก็จะมีเห็ดนะครับ ก็จะมีพี่น้องในชุมชนตำบลของเราครับ พี่น้องในหมู่บ้านนะครับ ออกไปหาเก็บเห็ดเก็บของป่านะครับ ให้พี่น้องระวังช้างระวังสัตว์ป่าให้ดีๆนะครับ ผมก็เป็นห่วงตรงนี้ครับ เพราะว่าจะให้ตำบลของเราต้องเกิดความสูญเสียเพิ่มอีกนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านช่วยกันสอดส่องดูแลนะครับ เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ ยังไงก็เป็นช้างของแผ่นดินนะครับ เป็นพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับ ก็ฝากให้ช่วยกันดีกว่าครับ ดีกว่าที่จะมาพาดพิงตำหนิใครหลายๆทางหลายๆด้านนะครับ ก็ไม่เป็นผลดีต่อเราเองนะครับ ฝากพี่น้องตรงนี้ด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมก็คงจะติดตามช้างสถานการณ์ช้างนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมติดงานครับ ไม่ได้ออกถ่ายทำไม่ได้ออกติดตามช้างพ่อใหญ่เจ้าสีดอยฉีกนะครับ ก็ได้ออกไปหากินในทิศทางด้านบนนะครับ ถึงบ้านฐานเจ้าป่าแล้วครับ ในช่วงนี้อีกไม่กี่วันก็คงจะหวนกลับมาอีกนะครับ จนถึงฤดูกาลที่เขาจะต้องกลับไปแถวทับลานนะครับ เขาก็ถึงจะหายไปเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขออภัยพี่น้องเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์อยู่เหมือนเดิมครับ ช่วงนี้งานเยอะมากเลยครับ ผมทำคนเดียวก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วย ก็ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับร่ำร่ำรวยๆทุกคนทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ